ก็ยังพลาดพลั้งได้นะ บางครั้งกลโกงไม่ใช่แค่คนไม่กี่คน มันคือเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ พวกหนูๆต้องเคยได้ยินบ้างแหละ พวกเขามี call center มีการฝึกอบรม มีสคริปต์การหลอกลวง และมีเทคโนโลยีขั้นสูง บางครั้งข้อมูลส่วนตัวของคุณก็ถูกขายมาจาก dark web หรือจากการรั่วไหลของข้อมูล และพวกเขารู้จักคุณมากกว่าที่คุณคิด และนั่นคืออาวุธสำคัญของพวกเขา <laughs> ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่หมดนะ ที่แล้วใหญ่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ละองค์กรแต่ละส่วน ตอนนี้มีอะไรบ้าง แก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โทรมาขู่ฟ้อง หลอกลงทุนให้ผลตอบแทนสูงลิบลิ่ว แต่สุดท้ายเชิดเงินหนี หลอกรักทางออนไลน์ romance scam สร้างความผูกพันแล้วยืมเงิน หรือแม้แต่หลอกให้ทำงานออนไลน์ง่าย ๆ ได้เงินดี แต่ต้องลงทุนก่อน สารพัดวิธีที่พวกมันใช้ดักเหยื่อ แต่ละอย่างเกือบจะอยู่